สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมาผัดปลาทับทิมใส่ขึ้นฉ่ายเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ปลาทับทิมจ้า ให้ทางร้านเพิ่นแล่เอาแต่เนื้อจ้า เสร็จแล้วยายก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำจ้า ก็มีต้นหอม ขิง พริกสด พริกแดงจินดา ขึ้นฉ่ายจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เครื่องปรุงก็มีกระเทียม ผงปรุงรส เต้าเจี้ยว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นต้นหอมเตรียมไว้จ้า หั่นต้นหอมเสร็จแล้วเอาพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็หั่นขึ้นฉ่ายจ้า เสร็จแล้วก็เอาขิงมาซอยจ้า ฝานเป็นแว่นก่อน เสร็จแล้วก็ซอยขิงให้เป็นชิ้นน้อยๆจ้า ซอยขิงเสร็จแล้วเอาพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็มาหั่นพริกจ้า พริกสด พริกแดงจินดาจ้า เราบ่มีพริกชี้ฟ้าแดง เราก็มาหั่นทางขวางจ้า หรือว่าหั่นแฉลบ หั่นแบบนี้จ้า หั่นผักทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาหั่นเนื้อปลาจ้า เราก็จะมาปาดผ่าครึ่งจ้า ปลามันชิ้นใหญ่ ปลาทับทิมให้แม่ค้าเพิ่นแล่เอาแต่เนื้อ ก็มีก้างติดมานิดหน่อยก็บ่เป็นหยังจ้า ยายก็มาหั่นชิ้นพอดีคำ แล้วก็เอาไปคลุกแป้งทอดกรอบทอดอยู่จ้า เราก็หั่นเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็แป้งทอดกรอบจ้า มาคลุกเคล้าใส่เนื้อปลา เวลาเราเอาไปทอดเนื้อปลาจะได้กรอบจ้า เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้แป้งกับเนื้อปลาเข้ากันจ้า มือก็ล้างแล้วเด้อจ้า ที่เราคลุกเคล้าแป้งทอดกรอบกับเนื้อปลา เวลาไปทอดเนื้อปลาเราก็จะได้กรอบนอกนุ่มใน เวลาเอาเนื้อปลาไปผัด เนื้อปลาจะได้บ่เละจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดปลากันเลยจ้า เอากระทะตั้งไฟ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป เราก็จะเบิ่งว่าน้ำมันพืชเราร้อนหรือยังจ้ะ ยายอ้อยจะเอาแป้งโรยลงไปจ้ะ แป้งทอดกรอบ น้ำมันพืชเราเริ่มร้อนแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาที่เราคลุกแป้งไว้ลงทอดเลยจ้า ทอดมาสักพักหนึ่งเนื้อปลาเซ็ตโตแล้ว เราก็มากลับปลาจ้า ปลาเราจะได้สุกเหลืองกรอบทั่วกันทุกชิ้นจ้า กลับปลาแล้วทอดต่ออีกสักพักหนึ่งจ้า ให้ปลาเราสุกเหลืองกรอบทั่วกันทุกชิ้น เราก็ทอดเนื้อปลามาได้ห้านาทีแล้วจ้า เนื้อปลาสุกเหลืองกรอบได้ตามที่เราต้องการแล้ว เสร็จแล้วก็ตักเนื้อปลาขึ้นเลยจ้า เราก็ตักเนื้อปลาขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาผัดปลาทับทิมขึ้นฉ่ายกันเลยจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยจ้า รอให้น้ำมันพืชร้อนก่อนจ้า น้ำมันพืชร้อนแล้ว ใส่กระเทียมลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ผัดให้กระเทียมเรามีกลิ่นหอมก่อนจ้า กระเทียมเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป เสร็จแล้วก็ผัดให้เต้าเจี้ยวมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนจ้า เต้าเจี้ยวมีกลิ่นหอมแล้วใส่ซอสหอยนางรมจ้า ตามด้วยซอสปรุงรส ผงปรุงรส ตัดด้วยน้ำตาลทรายจ้ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ให้มีกลิ่นหอมจ้ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าจ้ะ ไปสามช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ผัดน้ำซอสให้เข้ากันดีจ้ะ ผัดส่วนผสมน้ำซอสเข้ากันดีแล้ว ใส่ขิงลงไปจ้ะ เสร็จแล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ ผัดน้ำซอสให้เข้ากันดีแล้วมีกลิ่นหอมแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะชิมรสชาติเบิ่งจ้ะ รสชาติขาดหวานนิดนึงจ้ะ ยายจะเติมน้ำตาลทรายนิดนึง เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดส่วนผสมน้ำซอสเข้ากันดีแล้ว ยายจะใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายก่อนจ้ะ ต้นหอมใส่ไปหลายๆจ้ะ มันจะได้หอม เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ผักโดนความร้อนทั่วถึงก่อนจ้ะ พอผักยุบก็ใส่ปลาทับทิมที่เราทอดพักไว้จ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกซอย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดปลาทับทิมขึ้นฉ่าย เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาเลย ผัดปลาทับทิมขึ้นฉ่ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วมาตักใส่จานกินกันเลย ปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายกินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม